ปังปอนนารากรสาวน้อยรถแห่วัย 13 ปี พร้อมจะรับหน้าที่สร้างความบันเทิงแล้วครับ
ปังปอนนี่เคยมากับเราแล้วรอบหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นประกวดอะไร
ตอนนั้นก็ประกวดชุมทางดาวทองอินดี้ค่ะ
อินดี้
อ๋ออินดี้
อินดี้ใช่ครับ
สายอินดี้
ใช่ค่ะ
เปลี่ยน costume ใหม่
มาใหม่
มาเป็นสาย entertain ก็ดีเหมือนกันเนอะไม่ได้เจอกันประมาณสักครึ่งปี
ค่ะ ค่ะ
นานแล้วเหมือนกัน
ตอนนี้อยู่ที่ไหน
ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ย้ายกลับมาแล้วค่ะ เพราะว่าไม่มีตังเรียนต่อค่ะ
เหรอ
ค่ะ
แล้วตอนนี้มาเรียนอะไร
ตอนนี้ย้ายมาอยู่ที่โรงเรียน วัด ค่ะ
โรงเรียนวัดแถวบ้าน
ใช่ค่ะ
พี่บ้า
บะ
ว่าไงครับ
เด็กต้องการความช่วยเหลือ
อยากจะเรียนนาฏศิลป์แต่ไม่มีสตังค์
ครับ
ดูสิเด็กยังอยากจะมีอนาคตก็แค่เงินเท่าไหร่ลูกค่าเทอมเท่าไหร่ ประมาณ
ประมาณ10,000ค่ะ
พี่พศมีสัก 8,000 ไหม
เอาอย่างนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะสนับสนุนน้องปังปอนอยากจะจ้างไปร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยรับไหมคะตอนนี้
รับค่ะ
รับใช่ไหมเผื่อเป็นแบบว่าทุนการศึกษา
จ้างน้องปังปอนไปคุณได้ประโยชน์2อย่าง
ค่ะ
ได้นักร้องดีมีคุณภาพสาย entertain และยังได้ช่วยอนาคตของศิลปินไทยที่อยากจะเรียนด้านศิลปะการแสดงนาฏศิลป์นะฮะก็ติดต่อน้องปังปอนได้ที่
ใช่ ได้ที่ไหน
Facebook นะคะ ปังปอนสาวนรถแห่ค่ะ เบอร์โทรนะคะ 0878412691 ค่ะ
เดี๋ยวตอนน้องเสร็จจะบอกอีกครั้งหนึ่งบางคนจดไม่ทัน
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ปังปอนแสดงให้เต็มที่
วันนี้นำเพลงอะไรมาคะ
สาวบางโพค่ะ
สวัสดีจ้า น้องปังปอนสาวรถแห่ค่ะ มาเต้นด้วยกันได้นะจ๊ะ อยู่บางโพก็จะกลับบางโพก็อยู่บางโพก็จะกลับบางโพ อยู่บางโพคิดถึงบางโพเคยอยู่บางโพคิดถึงบางโพ ฮะโอ้โอ้ โอ้โอ้คิดถึงบางโพ อยู่บางบอนแล้วก็นอนไม่ได้อยู่บางไทรแล้วก็ไม่มีสุขอยู่บางพัดพัดผ้าสะดุดละมาหงิดบางกดละไม่เหมือนบางโพมานี่มานี่ อยู่บางซื่อแล้วก็มือไม่อ่อนอยู่บางซ้อนหับคอนไม่โกอยู่บางใหญ่แล้วไปบางโพไม่เหมือนบางโพไม่รู้เป็นไงขอบคุณค่ะ อยู่บางนาเพื่อนลาก็หมดอยู่บางมดยิ่งไปกันใหญ่อยู่บางรักก็ไม่มีรักใครอยู่บางในก็ไม่เหมือนบางโพ อยู่บางอ้อทะเลาะกับพี่อยู่บางพีก็เที่ยงกับแม่อยู่บางควายแล้วก็เรียกคนแก่ท่าจะแย่ก็จะกลับบางโพ ฮะโอ้โอ้ โอ้โอ้คิดถึงบางโพ คิดถึงพี่ต้อยที่ซอยสนิทคิดถึงพี่นิดที่อยู่ข้างบ้านบัวพี่ชายไปโรงงานร้องลำกันแล้วสี่แยกบางโพ จากบางโพไปเสียตั้งงานทิ้งบ้านฉันเลยไม่โกกลับมาแล้วเป็นสาวบางโพโอ้โอ้มันก็จริงๆโอ้โอ้ โอ้โอ้ยคิดถึงบางโพ ขอดูเอลพี่แดนเซอร์หน่อยได้ไหมจ๊ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ยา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 ลงอีกลงอีกโอ้สวยมาก เฮ้ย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 อ่ะ อยู่บางบอนก็จะกลับบางโพเคยอยู่บางไทรก็จะกลับบางโพ อยู่บางซื่อก็จะกลับบางโพอยู่บางซอนก็จะกลับบางโพ อยู่บางนาก็จะกลับบางโพเคยอยู่บางมดก็จะกลับบางโพ อยู่บางซื่อก็จะกลับบางโพอยู่บางซอนก็จะกลับบางโพ อะโอ้โอ้ยโอ้โอ้ยคิดถึงบางโพ
น้องปังปอน
ปังปอนเปลี่ยนจากสายอินดี้นะคะ เป็นสาย entertain
ใช่โอ้โหสนุกสนานมาก
โหสลัดภาพเลยนะ จากความเป็นอินดี้เมื่อก่อนที่เราเคยเห็นนะคะ วันนี้มาใหม่เลยทีเดียวเป็นยังไงบ้างคะพ่อ
แต่ยังมี คุณพ่อครับเป็นยังไงบ้างครับ
ชมแล้วชื่นใจลูกสุดยอดเลยลูกพลังเสียงหนูก็ดีด้วยนะแล้วก็ร้องชัดเจนดีจังหวะจากคนก็ดีอ่ะขอให้
โชคดี